ตาจัน ตาเซ ยายมี พลังบุญตกแล้ว เมื่อนี้นะครับ มาตามคำขอของตาจัน ตาจันนะครับ นับจากมือนี้นะครับ ตาจันสิเดินทางไปกับผม ไปสำนักอยู่จัก4-5 มือเพิ่นสิไปพักจิตพักใจจักข้าวหนึ่งครับ นี่คือตาจันที่ผมเอามาวันนั้น เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู พี่น้องทั้งประเทศ พากันลำแต่เลขหลักกิโล
ครับ
นะครับ เลขในหลักกิโลในบริเวณตาจันอยู่ ออกหมดทุกตัวครับ ปู่เทพฟันธงเลย ไม่เหลือ ต่อไปนี้ว่าเจ้ามือว่าไม่กลัวไม่กลัว ให้ล่องเบิงครับ ตาจันบอกแล้วว่าให้ล่องเบิง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม พ้อกันกับผมบ่าวศักดิ์ คักเอาโลด Channel ครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวศักดิ์เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ สถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานปู่เทพนะครับผม หรือว่าสำนักของปู่เทพนะครับ เป็นหม่องที่ปู่เทพมื้อนั้นได้ไปเชิญเอาตาจันนะครับผม อยู่ที่หลักกิโลนะครับผม ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อยู่อำเภอศีขรภูมินะครับผมพี่น้องครับ เป็นหม่องที่ตาจันมาอยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้องครับ ตาจันลาวอยากมาปฏิบัติธรรมนำปู่เทพนะครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์เดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างใน ไปคุยกับปู่เทพว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะครับท่านผู้ชมครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับผม ให้กำลังแรงใจกันเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับผม แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่าบรรยากาศดีพี่น้องครับ ฝนตกรินจักหน่อยนะครับผม ก็บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้เฮามาตามถามข่าวของตาจันเนาะครับเนาะ หรือว่ามาเยี่ยมชมสถานปฏิบัติธรรมนะครับผมของปู่เทพนะครับผม เป็นจั่งบุญพี่น้องได้เดินทางมาฮอดมาถึง เดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิพาพี่น้องไปชมด้านใน ไปนำกันครับผมครับท่านผู้ชมครับ ครับผมครับ ตอนนี้นะครับ ผมเดินทางเข้ามาแล้วนะครับผมพี่น้องครับ เดินเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับ รูปของปู่เทพนะครับผม แล้วมาเจอทีมงานพี่ๆนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม ศีขรภูมิทีวีนะครับ สุรินทร์ทีวีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทีมงานช่องนะครับ
ช่องบ่าวเชียงคานครับผม
บ่าวเชียงคานครับผม
ที่นี่วิถีชาวบ้าน ฝากเนื้อฝากตัวนำได้ครับ
ครับผมครับ นี่ครับทีมงานทุกท่านนะครับผม นี่คือนะครับ สำนักของปู่เทพนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมหลายผู้หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับผม นี่นะครับ หมอเทวะท้าวทองแดงปู่เทพนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่บ้านกะทิ ตำบลปราสาทครับ อำเภอห้วยทับทันนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับปู่เทพ สวัสดีครับปู่เทพครับผม นะครับ มา โอ้ อย่างใหญ่เลยครับพี่
น้อยขึ้นมาเช็ดได้เลยครับ
ครับผม
ท่านของบ่าวศักดิ์นะครับ
ครับ
ขอพรทิพย์สถานปู่เทพ ไปพร้อมๆ กันกับบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับ
ครับผม
กราบขอพรเสร็จแล้ว อย่าลืมกดติดตาม
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวศักดิ์คักเอาโลดหน่อยเด้อ สาธุ
ครับผม ครับ สาธุครับผมครับ
เชิญครับ
ฝาก FC นะครับผม เอานะครับผม
ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับ คู่กับผมตั้งแต่อายุ 7 ขวบจนป่านนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับผม เป็นจั่งบุญเลยครับผม ได้เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ที่อยู่ตำหนักของปู่เทพนะครับ มื้อนี้ช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel ครับ ได้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับเนาะ นะครับ เป็นตัวแทนของ FC ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนำนะครับผม ทุกท่านที่ไม่เคยมาตรงนี้นะครับผม บ่าวศักดิ์ก็ถือเป็นสื่อ
ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
แม่นครับ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ บ่าวศักดิ์ถือเป็นสื่อกลางนะครับผม ในการเผยแผ่นะครับ ภาพต่างๆ วิดีโอต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบได้เห็นนำกันเนาะครับเนาะ สำหรับผู้อยู่ทางไกล บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับผม ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ นี่คือตำหนักของปู่เทพนะครับ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม มีชื่อเสียงหลายคนหลายคนอาจจะเคยเห็นเนาะครับเนาะ นะครับผม ในโลกโซเชียลต่างๆ นะครับผม มื้อนี้บ่าวศักดิ์ถือโอกาสเผยแผ่นำ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมให้ได้บุญนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ได้มากราบมาไหว้ ได้มาขอพรนะครับผม ให้ได้พรนำกัน ให้มีโชคมีลาภกันเบิดสู่ผู้สู่คน ฝากช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลด ให้มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนช่องใหญ่ๆ เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับผม สาธุ
บรรดาคณะศิษย์ปู่เทพทั่วประเทศนะครับ ต่างประเทศ ก็ขอกดไลค์ กดติดตาม
ครับ
นะครับ ฝากช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดให้ปู่เทพหน่อยนะครับ
สุดยอดเลยครับผม สาธุครับผม ครับ ว่าจะถามปู่อยู่ครับ ไอ้ที่ตามาอยู่ด้วยน่ะ ตาจันแกเป็นยังไงบ้าง
นี่อยู่นี่
อ๋อ ครับ
อยู่นี่ รออำพลสักครู่ ให้อำพล Channel เปิดนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน พี่น้อง YouTube ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นช่องศรีขอรภูมิ ที่นี่วิถีชาวบ้าน และก็ช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลด บ่าวคานนะครับ และพี่น้องอีกหลายๆ ช่องจะได้ตามมา
นี่บ่าวที
บ่าวทีด้วยนะครับ หากแม้นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วย วันนี้ผมมีทีเด็ดนะครับ
ครับ ทีเด็ด ทีเด็ด
ทีเด็ดเลย พี่สมุทร
ครับ
เขียนเลขหลักกิโลให้ปู่หน่อยครับ
หลักกิโล
ครับทั้งสี่ด้านเลยนี่ปากกา
สี่ด้าน
ครับ
จำได้ไหมว่า
พี่น้อง ที่เคารพรัก ทั้งประเทศครับ นี่คือเลขศาลหลักกิโลที่ปู่วงเล็บไว้ครับ แล้ว อยู่ในนั้นมันมีอะไรที่พิลึกกึกกือนะครับ พี่อำพลฝันว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าเลย นะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง อย่าลืมว่าเลขหลักกิโลมันมี66ด้วยนะครับ มันมี62ด้วยมีใครเคยสังเกตไหม
62
มันมี62ด้วยมันออก530แล้วก็62ใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีใครสังเกตไหม เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่า62นี้มันมาจากไหน แล้ว53มันมาจากไหน
ครับ 6 2
62วงเล็บ มันมาจากไหนผมจะเฉลยนะครับ นี่คือตาจัน
ตาจัน
ครับ นี่คือตาจันที่ผมเอามาวันนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่คือ ป้ายประทัด
ครับ
วันที่ผมบวงสรวงวันที่12
วันขึ้นศาล
ครับ แล้วก็วันที่16หวยมันออก62ครับ กับ530 ที่อาจารย์ป้อมกระโดดลงน้ำ
ครับ ครับ
พี่น้องคงได้เห็นในคลิปนะ
วัน ยกศาลวันที่11
ยกศาลวันที่ 12ครับ
ยก ศาลกลับมานะครับ ยกศาลกลับมาก่อนวันหนึ่งเนาะเราตั้งศาลวันที่11คือเรายกศาลเก่า
ครับ ครับบวงสรวงวันที่12
มาวันที่11 ครับบวงสรวงวันที่ 12ยกศาลกลับวันที่11
ครับ พี่น้องทั้งประเทศ พากันลำแต่เลขหลักกิโล
ครับ
นะครับเลขในหลักกิโลในบริเวณตาจันอยู่ออกหมดทุกตัวครับปู่เทพฟันธงเลย ไม่เหลือต่อไปนี้ว่าเจ้ามือว่าไม่กลัวไม่กลัวให้ล่องเบิงครับ ตาจันบอกแล้วว่าให้ล่องเบิง นะครับทำไมผมถึงว่า62มันมาจากไหน เนี่ยผมถอดออกแล้ว ถอดเงินออกแล้วและก็ใส่เงินเก่าโบราณอำพลไม่เคยเห็นว่าผมไม่เคยเห็นเลยว่าผมมัดเป็นถุงเงินถุงทองแล้วเอาเงินใส่
ครับ
เดี๋ยวคอยฟังอำพลเล่านะครับ
ครับ
นี่เลขหางประทัดในวันที่ผมบวงสรวง
หางประทัดออกมาแล้วเฉลยแล้ว
62 ไหมครับ
62เต็มๆนะครับพี่น้องครับ
62
ป๊าดนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้62นะครับ เลขหางประทัดนะครับผม
นี่คือเลขหางประทัด
ครับ
เข้าไปดูในคลิปได้เลยครับ
อืม
นี่คือเลขหางประทัดของตาจันนะครับ
สาธุครับผมท่านผู้ชมครับ
ส่วนอีกข้างหนึ่งผมยังให้ป้าทิพย์ Channel เอามาให้อยู่เดี๋ยวถึงแบบนี้แหละ
อืม
ให้ป้าทิพย์เอามาให้ผมแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บไว้บอกพี่น้องว่ามันเป็นเลขอะไร
อืม
เดี๋ยวจะเอาไปเฉลยวันที่
มันเหลืออะไรพี่น้องที่ยังไม่ได้ออกเอา
2
มันเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ออก มันเหลืออยู่75ใช่ไหม ที่ยังไม่ได้ออก
ครับ
กับอะไรอีกเอา
กับ18
กับ18นะครับแล้วผมถ้าผมเปิดตัวนี้ออกมันจะเป็นเลขอะไร แต่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องปิดปู่เทพ เปิดเลย
อืม
อันกะอันบ่อันกะแล้วแต่
ครับ
ครับ
ปู่เทพไหวพระอันนั้นตาจันไหวพระสวดมนต์กับผมมือขึ้น
อืม
อุตส่าห์ผมปิดไว้แล้ว
อืม
นะครับนี่คือ262ออกเต็มเลยครับเต็มพิกัดแล้วคอยดู3ตัวผมจะเปิดให้เดี๋ยวนี้ครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับมาเบิ่งนำกันนะครับ
ครับ
ว่ามันจะตรงกับ75ไหมเบิ้งพี่น้องปั๊บ
สาธุด้วยนะครับผมกับบ่าวศักดิ์ครับอโรจน์นะครับผมอยู่ที่ปู่เทพนะครับ
ปั๊บ
75ไหมครับ
75 ครับ
75ครับ
75
เปิด
งวดต่อไปครับ
งวดต่อไปฟันธงเลยเด้อปู่เทพฟันธงแล้วนะครับ
เอากระดาษมาให้ผมอีกวันเนี้ย
ป๊าดท่านผู้ชมครับผมครับ
นะครับ
เอากระดาษเขียน
5775 นะครับ ฟันธงเลยนะครับ
เอาลองเขียนเบิ้งบ่าวศักนี่ผมสิบอก
นะสุบอก
เขียนตามลายนี่ก่อนเลย
6275บอก
เขียนทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวก่อน เขียนตามลายเลย
5
1
1
6
6
แล้วก็ตัวล่าง ตัวล่างตรงนี้
7 2
ครับ ตัวนี้ผมจะวางแล้วนะ
ครับ
ตาเซอยู่นี่ก่อน
ตาเซตาเซ
ตาจันพูดผิด
วงกลม
62นี่ออกไปแล้ว
ครับ62
ออกไปแล้วในวันบวงสรวงใหญ่
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วแต่โศกผู้ใดผู้มั่นตาจันบงหูเบา ตาจันเป็นสวยนะครับเพราะคนมาต่างคนร่ำรวยไม่เหมือนกันทุกจนไม่เหมือนกันจะเฉลยให้เลยนะครับ
ครับ
ฝั่งนี้หลักกิโลออกสักเกี้ยงเลย มันยังเหลืออะไรอีกแม้แต่ศาลตาจันก็ไม่เว้นครับ ออก ใครว่าหลักกิโลเฮี้ยนไม่เฮี้ยน ให้โชคไม่ให้โชค มันเป็นอิทธิที่เหนือธรรมชาติ เดี๋ยวจะเฉลยให้ดู ปู่เทพไม่ได้มั่วนะครับ ปู่เทพถามตาจันจริงๆครับ
อืม
มันเหลือตัวนี้พี่น้องบ่ทันออก
ท่านผู้ชมครับเบิ่งนำกัน
ฟังครับฟัง เหลือ57นะครับ เหลือ12จังหน่อยนี่
12
ครับ เหลือ12จังหน่อยนี่ครับ
ครับ 12 ก็ 57
ครับ 12 ก็57นะครับ ถ้าแม่นเฮาสิซื้ออีก 12 มีเกณฑ์ออกอีกครับ เนี่ย 72 เนี่ย มีเกณฑ์เลย
ครับ
ครับ สิ่งที่ผมจะฟันธงก็คือตัวนี้
57
57
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็ 12
12
โอ้
แล้วก็
5115
51
ครับ
แล้วก็ 17 อีกครับ
ครับ
เป็นอย่างนี้พี่น้องสับสนไหม ลองเขียนไปทีละอันดูบ่าวศักดิ์ เอา
ลองเขียนเบิ่งทีละโต มันสิมี 12 มี 57 มี 17 เออ เขียนทั้งหมดเลย
สามตัวจะเป็น 517 หรือ 175 หรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวให้ผมอธิษฐานแป๊บหนึ่งก่อน
อธิษฐานก่อนครับ
เลขตาจัน 75 บ่
ครับ
ครับ
175 ลองดูครับ
175 เขียนตัวเลขเลย 175
นี่ตัวนี้ก็ได้
บ่ครับ เขียนเป็นโตเลย
ตัวเลย ตัวเลย เขียนเลย
175
175
175
72
72
เออ 72 อีก
แล้วก็ 15
51 หรือ 15
51
51
71
51 71
16
16
ครับ
16
เหลือตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมโมเมนะครับ
ขึ้นตัวไหนตัวนี้ดิ ตัวนี้ได้ตัวไหน ในตัวพอ
พี่น้องว่ามันเยอะไหม
บ่หลายดอก
บ่หลายดอกครับ
มี 175 12 57 51 71 16
เป็นเลขตาจันเลยครับ
<laughs>
ถ้าออกนี้ตาจันว่าขอศาลเดียวๆเลย
สาธุครับ
ศาลเดียว
จัด
ศาลเดียวๆเลยครับ
เลขในศาล
ครับ เพราะว่าธูปแกให้แล้ว แต่บ่มีคนสนใจเรา
ครับ
นี่
แม่น
เห็นไหม 62 เต็มๆ เลย บ่ได้กลับเลยครับๆ
ตรง
ตรงๆ ออกเลย แล้วก็ศาลลาว 53 35 ออกบ่
ออก
เหลือหยังที่บ่ได้ออก เหลือ 75
75 57 ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ
เหลือ 75 บ่ทันได้ออก
เหลือ 75 บ่ทันได้ออก เดี๋ยวผมสิวงเล็บไว้นะ
ครับ อ่ะ เน้นๆ ไว้
เป็นจังใดถ้าผมฟาดไปว่า 71 นำนี่กับ 12 นี่ มันออกได้ทุกประตูเลย เมื่อคืนตาจันเพิ่งแต่ไหว้พระสวดมนต์เป็นวันแรก ก็จะให้แล้ว อยากให้ผมเปิดแล้วนี่ ครับ เปิดแล้วนี่ เปิดให้พี่น้องได้เบิ่งแน่ อำพลมาเล่าความฝันให้ฟังหน่อยสิ ครับ มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังหน่อยสิ อำพล มา มา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พี่น้องทุกประเทศ ทั้งประเทศ FC ทุกท่าน ฟังอำพลเล่านะครับ
ครับ
บ่เคยได้บอกกันเลย เป็นเรื่องจริงมากเลยครับ
ครับ
ผมนี่ปิดเครื่องโทรศัพท์หนีอำพลเลยเมื่อเช้านี้ ครับ
คืออำพลจะมาบอก
ฝัน เป็นว่าฝัน
ฝัน เอาปู่ฝันเห็นอำพลบ่ครับ
อำพลเป็นคนฝัน และเป็นเรื่องจริงทุกสิ่งอย่างด้วย ซ้ำตาเนี่ยเห็นเลย ครับ มาใกล้ๆ ดูอำพล ชัดไหมกล้อง
เลขปู่ฟันธงก็คือเลข 57
57 75
ครับ ฟันธง 57
ครับ กับ 12
กับ 12 เลขในนี่ออกเลยครับ ออกหมดนี่ ละว่าออกหมดเลย คนเฮารวยจนบ่คือกัน มันบ่หลายโตได้ครับนี่
ครับ แต่ว่าให้สลับกันจักหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
มันสิมี 10 มันสิมี 12
ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขเนาะครับเนาะ
แล้วก็ 6 76 เด้ เป็นจังไดปู่ สลับมาได้บ่
76 ก็งามนะ
ก่ายกันได้
ก่ายกันได้
ครับ ก่ายกันได้ ถ้าก่ายกันได้ มันก็ต้องเป็น 627 สิ
สามตัว
ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
627
ครับ ตัวนี้ยังไม่มี 72 นะ อยู่นี่นี่
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักปู่เทพนะครับ วันนี้
เพราะเลขจะอยู่ในนี้หมดเลยครับ
เดี๋ยวให้ปู่สรุปให้
สรุปเลย
สรุปเลยคือเลข
อ๋อ อยู่ในนี้เลย
เลขแกะออกมาแล้ว
แกะออกมาแล้ว มักตัวใดเอาตัวนั้น
อ๋อ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ปู่นี่รวมไว้ตรงจุดแผ่นนี้เลย
แผ่นนี้เลย นี่แผ่นนี้เลย
แล้วปู่ก็แยก
แยกแล้ว
จับคู่ให้ตรงนี้เลย
จับคู่ให้แล้วตรงนี้
อ๋อ
พี่น้องว่าผมจับคู่
หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ หกคู่ หกคู่เนาะ
ครับ พี่คนสุรินทร์ทีวี ช่องใหญ่ที่สุด
มีหกคู่ครับผม
ครับ ผมแยกถูกไหม
ถูกครับ
พี่น้อง YouTube ทุกท่านพิจารณาช่วยผม ผมแยกถูกไหม ยังขาดตัวไหนชี้แจงหน่อย ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นนะพี่น้อง
ก็ครบแล้วปู่ ปู่คิดว่า ครบแล้วครับ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ในหลักกิโลออกหมดแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่
เหลือแต่เลขหลักสี่ตัว
อันนี้ปู่คัดให้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปู่คัดให้เลยนะครับ เน้นๆ เลยนะครับ 175 71 12 16 57 และ 51 อ๋อ มี 72 พ่วงมาด้วย
72 พ่วงมาด้วย ทำไมถึงมี 72 ดูครับ
อ๋อ เป็นเลข
เป็นเลขหลักกิโลด้วยนะครับ จะทิ้งทวนหรือเปล่า จะทิ้งทวนหรือเปล่าครับ
แล้วก็ฝันเห็นเรื่องเก่าๆ เนาะปู่
ครับ จะทิ้งทวนหรือเปล่า
นะ ไม่แน่นอน
ครับ มันเป็นที่น่าอัศจรรย์นะพี่สมุทร
ครับ
ผู้ใดว่ามันสิไปตรงกันเบิด มันเป็นที่น่าแปลก นี่คือที่อยู่ของตาจันนะครับ ไหว้พระสวดมนต์กับผมตรงนี้ ฝากถึงพี่น้องที่กำลังติดตามช่องปู่เทพ เอาถือ กำลังติดตามสำนักปู่เทพอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับ
ทุกท่านตัดสินใจอย่าเชื่อจนต้องงมงายนะครับ ใช้วิจารณญาณเอา เชื่อก็เอา ไม่เชื่อก็อย่าเอานะครับ สำหรับพี่น้องที่ร่วมกันบริจาคเงินมานะครับ ขอชี้แจงก่อนเนาะ
อ่านชื่อเพิ่นก็ได้
ครับ ขอชี้แจงนะครับ ช่องใหญ่คนสุรินทร์ทีวีกับพี่อำพลนะครับ ช่องใหญ่ๆ นะครับ ขอชี้แจงเงินบริจาคที่เราจะซื้อผ้าไตรนะพี่สมุทร
ครับ
ซื้อผ้าไตร ซื้อเครื่องใช้ไทยทาน แฟบ สบู่นะครับ ยาสีฟัน ยาโอสถ แล้วก็ต้นเทียน เพื่อจะไปถวายตาจันตาเซในวันที่ 12 เดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นวันแม่เนาะ
ครับ
ซึ่งเป็นวันแม่ แม่หลวงของเรานะครับ เวลาประมาณบ่ายโมง หลังจากพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเที่ยงเสร็จ ผมก็จะนิมนต์พระสี่รูปไปรับต้นเทียน ต้นเทียนจะมีอยู่ 10 ต้นนะครับ แปดต้นน่ะ แปดต้นน่ะ คือถวายวัดละสองต้นนะครับ รวมแล้วแปดต้น ส่วนเทียนที่มีรายชื่อเขียน จะถวายให้กับตาเซ ตาจัน ยายมีนะครับ จะมีรายชื่อผู้ที่ร่วมบริจาคมาทุกท่านนะครับ มีชื่อทุกท่านอยู่ในเทียน เผื่อว่าการถวายทานในครั้งนี้ มันจะได้โชติช่วงจักรวาลดั่งแสงเทียนนะครับ ผมปู่เทพ นักบุญแห่งดินแดนอารยธรรม ปราสาทขอมโบราณลุ่มน้ำห้วยทับทัน เมืองศรีสะเกษครับ ขอบคุณช่องใหญ่นะครับ ขอบคุณพี่ใหญ่นะครับ คนสุรินทร์ทีวี อำพล Channel นะครับ แล้วก็พี่ๆ ทุกๆ ช่องนะครับ ที่มาถ่ายในวันนี้นะครับ ผมจะอ่านรายนามผู้ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายผ้าไตร แล้วก็สร้างเทียนเพื่อถวายให้กับดวงวิญญาณตาเซ ตาจัน ยายมี เป็นพิเศษ ตาจันบอกว่าทำไมต้องทำแบบนี้ พี่น้องบางคนจะหาว่าปู่เทพอวดอุตริ สาธุข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ที่เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย กระผมขอทำเป็นสัตย์จริงตามที่ดวงวิญญาณปู่ตาจันนะครับบอก ถ้าอาหารทุกสิ่งอย่าง ข้าวของทุกสิ่งอย่าง ถ้าไม่ผ่านมือพระภิกษุสงฆ์ และผมจะได้กินหรือปู่ ผมสะเทือนใจเลยครับ ฉะนั้นผมก็เลยว่าจะนิมนต์พระสี่รูปไปมาติกา บังสุกุล แล้วก็รับเทียนจากพี่น้องที่จะไปถวายตาเซตาจันยายมี พอพระภิกษุสงฆ์รับแล้ว เขาก็จะคืนเทียนเล่มใหญ่นั้นให้กับตาจันครับ แกก็จะได้จุดเทียนให้เลย ตรงนั้นนะครับ บางครั้งบุญอานิสงส์ที่เราถวายทานในครั้งนี้ อาจจะเป็นภาวะตบะเดชะ หากแม้นครอบครัวทุกท่านกำลังพ้นทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากแม้นท่านมีสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นผมจะอ่านรายชื่อเลยนะครับ จากนั้นก็คุณสุวพร รัชมาศ และคุณวริศ รัชมาศ 1,500 บาทครับ บ่าวศักดิ์ บ่าวศักดิ์ คักเอาโลด อีก 500 บาทพร้อมครอบครัวเป็น 9,000 บาทนะครับ พี่น้องทุกคนเป็นพยานร่วมกันกับผมนะครับ หากแม้นพี่น้องกำลังดูคลิปปู่เทพอยู่ตอนนี้ หากแม้นพี่น้องที่จะร่วมบริจาคกับปู่เทพ กรุณานะครับ กรุณานะครับ โทรมาที่เบอร์นี้นะครับ โทรมาที่เบอร์นี้เลย ขอบคุณพี่อำพลนะครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกช่องนะครับ ที่เป็นสื่อกลาง ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่นะครับ คนสุรินทร์ทีวี ที่สร้างศาลหลักกิโลเฮี้ยน จนกลายเป็นหลักกิโลให้โชค ดังทั่วโลก ขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ร่วมบริจาคกันกับปู่เทพ ขอให้นะครับ วันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ขอให้วันที่ 16 สิงหาคม พี่น้องทุกท่านนะครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลย ขอให้พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัย พ้นเคราะห์ และเสนียดจัญไร จงหดจงหาย ขอความสุข ขอความรุ่งเรือง จงบังเกิดแก่พี่น้อง ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พี่ๆ YouTube ที่ถ่ายทอดในวันนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน สาธุครับ
สา